สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ววันนี้ก็มาเจอกันตอนเย็นๆนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้พบกันมา หลายวันครับ สองสามวัน วันนี้ ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็อากาศก็ตอนเย็นก็จะดีหน่อยนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ หลังจากที่ ฝนตกมาหลายวันไม่ได้ทำคลิปให้ ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันที่หลายๆท่านพักผ่อนต่อเนื่องนะครับ จาก วันที่หนึ่งก็เป็นวันหยุด เป็นวันแรงงานแห่งชาติ ตามตามต่อด้วย วันอาทิตย์ก็หยุดอีกวันหนึ่งก็สู้งานกันไปวันพรุ่งนี้ สำหรับท่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ววันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นเพมหน้า คือ ต้นเพมหน้าต้นนี้นะผมได้ เข้าลวดไว้ แล้วก็ต้นไม้พอดีต้นไม้ในสวนน่ะ เยอะทำกิ่งชำไว้เยอะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูทั่วถึง พอวนกลับมาถึงต้นนี้แล้วก็ ก็จะเกิดอาการ ลักษณะ ที่ ไตเติ้ลให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็คือลักษณะ ของการที่เข้าลวดไว้นานที่เราไม่ได้ ได้ดูนะครับ อาการที่จะเป็นที่อมลวด ต้นนี้ค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่า แทบจะมองไม่เห็นลวดเลย ก็ต้องทำการ รีบด่วนครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ ต้นไม้ตรงที่เข้าลวดไว้เนี่ย เขาจะสามารถที่จะขาดได้ เราต้องคอต้องเอา ต้องเอาลวดออก ตรงโคนกิ่งเนี่ย ลึกมากครับ ท่านเพื่อนๆท่านไหนที่เข้าลวดไว้อย่างนี้นะครับต้องคอยดูนะครับอย่าให้เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะมีโอกาสที่ ต้นไม้ของเราจะ ตายได้กิ่งที่ เราเข้าลวดไว้นะครับ มันก็จะทำให้กิ่งช่วงนี้หักได้ กว่าเราที่จะ ทำกิ่งได้ทรงรูปร่างลักษณะอย่างนี้ต้อง ใช้เวลานานต้องทดแล้วทดอีกเพื่อว่า จะได้กิ่ง ได้ตามลักษณะซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็สร้างกิ่งหน้าที่ได้ระดับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับกิ่งที่ ที่ปล่อย ข้างบนตรงนี้ ก็ยังจะใช้ไม้ดามไว้นะครับเพราะว่า ตรงที่ เข้าลวดไว้ที่เป็นแผลลึกขนาดนี้ถ้าไม่มีอะไรมาดามมาพยุงไว้เนี่ยเวลาโดนลมหรือ อะไรมาโดนมันแรงๆนะมันจะหักได้นะครับ เราต้องหาไม้ ลำใหญ่ๆมีไม้ไผ่หรือว่าอะไรที่ ที่คอยพยุงได้ ก็ พยุงไว้มัด ไว้เพื่อแต่ว่าจะให้ไม่ไม่ให้ตรงนี้มันหัก สำหรับกิ่งไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ทำการ ตัดทดออกไปเลยเราก็ค่อยมาสร้างกิ่ง แขนงใหม่นะครับ คือตรงนี้ สำหรับต้นนี้เพิ่มหน้าต้นนี้คือเป็น ไม้กิ่งตอนนะครับคือตอนแล้วก็ ตัดทด จะให้เป็นทรงเตี้ยๆ ความสูงที่ผมตั้งใจไว้จะไม่ให้เกินห้าเซน จาก ที่ที่ไม้จบแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราคลายลวดเสร็จ เราก็ ก็ยังจะเลี้ยง ตรงกิ่งนี้ ให้ให้โตกว่านี้นะนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะยังยังเล็กอยู่ ถ้าเราจะตัดทดตอนนี้เลย ก็ยังไม่ได้ขนาด ไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็ คอยให้ กิ่งตรงนี้ เนื้อเยื่อตรงนี้ ขึ้นมาเต็มแล้วก็ให้กิ่งนี้อ้วนๆแล้วค่อยมาตัดทด สร้างเป็นกิ่งหลังสร้างลำต้นสร้างกิ่งหน้า ต้นไม้ต้นนี้ก็ รูปร่างก็ ถ้าเป็นไม้จบก็คงจะดู พอใช้ได้นะครับสำหรับเพมหน้าต้นนี้ วันนี้ตอนเย็นๆรู้สึกว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็อากาศก็ดีหน่อยดีกว่าตอนกลางวันกลางวันก็อากาศร้อน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาพบกับท่านผู้ชมในช่วงคลิปสั้นๆนะครับ ก็ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝาก ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วทำคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ